นิทาน เรื่อง ลีลา กับแผนที่แห่งดวงดาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงชื่อ ลีลา เธอเป็นเด็กที่สงสัย รักการผจญภัย และชอบมองท้องฟ้า ยามค่ำคืน วันหนึ่ง ลีลาเจอกระดาษเก่าๆ ในห้องเก็บของของคุณตา พอคลี่ออกมา ก็พบว่ามันคือ แผนที่ดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับราวกับมีชีวิต คุณตาบอกว่านี่คือแผนที่วิเศษ มันจะพาคนที่กล้าออกเดินทาง ไปยังสถานที่ที่ไม่มีใคร เคยค้นพบมาก่อน แต่ต้องเชื่อมั่นในหัวใจตนเองนะ คืนนั้น ลิลาตัดสินใจ สะพายกระเป๋าออกเดินตามแผนที่ เธอเดินผ่านป่ามืด ที่มีหิ่งห้อยนับร้อยตัว โบกไฟสว่างนำทาง เมื่อเธอหลงทาง หิ่งห้อย ก็รวมตัวเป็นลูกศรชี้ทางให้ ลิลาเลยยิ้ม และขอบคุณหิ่งห้อย ลิลาเดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงทะเลสาบกว้างใหญ่ น้ำใส เหมือนกระจกสะท้อนท้องฟ้า แต่แผนที่กลับบอกให้ข้ามไป เธอมองไปรอบๆ แล้วเห็นฝูงปลาเงินที่ กระโดดขึ้น
Oh my goodness!
จากน้ำ เรียงตัวเป็นสะพานแสงวาว ลิลาก้าวไปอย่างระมัดระวัง และขอบคุณฝูงปลาที่ช่วยเธอ สุดท้าย แผนที่ พาเธอมาถึงภูเขาสูงชัน ที่ทุกเสียงจะถูกสะท้อน กลับมา ดังขึ้นสิบเท่า ลิลากลัวมาก เพราะเสียงก้าวเท้าของเธอ ดังราวกับยักษ์เดิน แต่แล้วเธอก็ได้ยิน เสียงกระซิบของคุณตา ที่เคยบอกว่า กล้าที่จะเชื่อมั่นในหัวใจตนเอง ลิลาจึงตะโกนว่า ฉันทำได้ เสียงสะท้อนกลับมาแรงขึ้น ราวกับภูเขากำลังเชียร์เธออยู่ บนยอดภูเขา ลีลาเจอประตูแสงดาว เปิดออกไปยังท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เธอได้สัมผัสดวงดาวที่ลอยอยู่รอบตัว เหมือนกำลังเดินอยู่ บนจักรวาล แผนที่ค่อยๆละลาย กลายเป็นฝุ่นดาว และซึมเข้าสู่หัวใจของเธอ จากนั้น ลีลาก็กลับบ้าน พร้อมของขวัญที่มองไม่เห็น แต่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความกล้า และศรัทธาในตัวเอง คุณตายิ้ม เมื่อเห็นเธอกลับมา แล้วพูดว่า หนูได้เรียนรู้แล้วว่า ดวงดาวที่แท้จริง อยู่ในใจของเราเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวเองสำคัญกว่าของวิเศษใดๆ ทุกการเดินทางที่ยากลำบากจะสอนให้เรา แข็งแกร่งขึ้น ดวงดาวอาจอยู่ไกล แต่หัวใจที่กล้าหาญพาเราไปถึงได้ นิทานจบแล้วนะคะ ฝากเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคน กดไลค์ กดแชร์ นิทานเรื่องนี้ และกด Subscribe ให้ช่องนิทาน คิดแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ